ลมพัดพาเสียงหวีดหวิวผ่านไปในความมืดชวานแสงจันทร์นวลนุ่มสาดส่องลงบนเนินทรายสูงราวกับวาดพรมเงินลงบนผืนทรายหญิงสาวชื่ออนัญญาอนัญญาหยุดพักเพื่อสูดลมหายใจเธอหยิบกระจกเล็กๆออกจากกระเป๋าลมพัดพาทรายมาเกาะเส้นผมของเธอจนผมกระจายทั่วใบหน้าเธอยิ้มบางๆขณะใช้ปลายนิ้วจัดแต่งผมยาวเงางามของตนเองแล้วมองตัวเองในกระจกก่อนจะทาลิปสติกสีแดงเข้มลงบนริมฝีปากอย่างบรรจงเธอปิดลิปสติกอย่างนุ่มนวลเก็บกระจกกลับเข้าที่แล้วก้าวไปเคาะประตูกระท่อมเล็กๆประตูส่งเสียงดังเอียดและเพียงชั่วครู่ชายชราผมขาวโผล่ออกมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยย่นแต่ดวงตาคู่หนึ่งกลับมีแววประหลาดเป็นความประหลาดใจความอยากรู้และอาจมีบางสิ่งที่ตัวเขาเองก็ไม่อาจเข้าใจเขามองอนัญญาจากหัวจรดเท้าหญิงสาวผู้งดงามเช่นนี้มาปรากฏตัวที่หน้าประตูกระท่อมของเขาในยามดึกท่ามกลางทะเลทรายเคลงเลก่อนถามว่าเจ้าเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ในยามวิกาลอนัญญายิ้มอ่อนโยนฉันหลงทางข้าพายุทรายทำให้ทุกอย่างมืดมิดฉันเห็นกระท่อมของท่านจากไกลๆเลยคิดว่าขอพักค้างคืนได้ไหม ชายชราตกตะลึงชั่วขณะแต่แล้วรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏบนใบหน้า ได้สิได้มาเข้ามาเขาถอยหลังให้เธอเข้าไปภายในกระท่อมมีแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันเก่าๆพื้นดินปูด้วยพรมผุพังเตียงไม้ตั้งอยู่มุมหนึ่ง และตะเกียงแดงวางอยู่ในมุมห้องบนผนังแขวนภาชนะเก่าๆฮุกกาโบราณ และหีบไม้เก่าอนัญญาเดินเข้าไปช้าๆฉันเหนื่อยมากฉันนอนตรงไหนได้บ้างค่ะ ชายชราตอบนอนที่ไหนก็ได้ตามใจเจ้าคืนนี้กระท่อมนี้เป็นของเจ้าเธอยิ้มเล็กน้อยเดินไปนอนบนเตียงไม้แล้วคลุมผ้าชายชราผู้เงียบขรึมเดินไปนอนที่มุมห้องแต่ตาของเขาไม่หลับเขาแอบมองเธออย่างเงียบเงียบแสงจันทร์ลอดผ่านรอยรั่วบนหลังคากระท่อมตกกระทบใบหน้าของอนัญญาเธอหายใจช้าๆนุ่มนวลราวกับทำนองเพลงชายชรารู้สึกถึงความกระสับกระส่ายในใจเขานอนนิ่งไม่ได้มองเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าสักพักเขาค่อยๆลุกขึ้นจัดตะเกียงให้ตรงแล้วนั่งลงใกล้เตียงอนัญญาสะดุ้งตื่น ท่านทำอะไรที่นี่ ชายชราตกใจถอยหลังข้าข้าแค่จัดตะเกียงให้ตรงเจ้ากลัวอะไร อนัญญาสูดลมหายใจลึกไม่รู้ทำไมใจฉันมันกระวนกระวายเหมือนได้ยินอะไรข้างนอกเหมือนมีคนเดินชายชรารีบพูด ไม่มีใครหรอกเป็นแค่ลมทราย ไม่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างเธอลุกขึ้นไปดูข้างนอกกันเถอะชายชราลังเลแต่สุดท้ายก็พยักหน้าทั้งสองเดินออกจากกระท่อมค่ำคืนนั้นมืดสนิทดวงจันทร์ลอยเด่นกลางฟ้าทะเลทรายกว้างไกลราวมหาสมุทรแห่งทรายความชื้นในอากาศผสมผสานกับความเงียบอันลึกลับอนัญญาเดินช้าๆบนผืนทรายรอยเท้าของเธอส่องแสงระยิบใต้แสงจันทร์ชายชราตามหลังมองไปที่พื้นบ้างใบหน้าของเธอบ้างไกลออกไปมีถ้ำเก่าแก่ปรากฏขึ้นชายชราพูดว่า ไปที่นั่นกันเถอะนั่งพักสักหน่อยลมก็จะสงบลงทั้งสองเดินไปที่ถ้ำภายในถ้ำเย็นสบายเสียงลมด้านนอกค่อยๆเบาลงอนัญญานั่งลงด้วยความเหนื่อยล้าฉันเหนื่อยมากขอพักสักครู่ชายชราพยักหน้าเธอพิงผนังถ้ำปิดตาลงชายชรามองเธอเงียบๆแสงจันทร์สาดลงบนใบหน้าของเธอสายลมแห่งลมหายใจของเธอ และความสงบที่เขาไม่เคยรู้สึกมานานแต่แล้วบางสิ่งในตัวเขาก็เปลี่ยนไปความคิดความปรารถนาความอ่อนแอเก่าๆเขาค่อยๆขยับเข้าใกล้เธอทันใดนั้นอนัญญาลืมตาขึ้นเราควรกลับแล้วเสียงของเธอแข็งกร้าวชายชราตกตะลึงแต่ยิ้มออกมาตามใจเจ้ากลับกันเถอะ ทั้งสองเดินกลับกระท่อมความเงียบปกคลุมมีเพียงเสียงลม และรอยเท้าดังก้องเมื่อถึงกระท่อมอนัญญาพูดว่าเสื้อผ้าฉันเปื้อนทรายท่านมีเสื้อผ้าสะอาดให้ยืมไหม ชายชราหัวเราะข้าอยู่คนเดียวจะมีเสื้อผ้าผู้หญิงที่ไหน แต่แล้วเขานึกอะไรบางอย่างเดี๋ยวข้าจะดูให้เขาเปิดหีบไม้เก่าแล้วหยิบชุดสีดำสวยงามออกมา นี่อาจจะพอดีกับเจ้าอนัญญาตกใจท่านบอกว่าไม่มีเสื้อผ้าผู้หญิงชายชรายิ้มลืมไปคนเดินทางมักทิ้งของไว้บ้างข้าเก็บไว้เฉยๆอนัญญามองเขาคนเดินทางแบบไหน เขาหลบตา ก็แค่คนที่ผ่านมาบางครั้งพักที่นี่อนัญญารับชุดมาแล้วเดินไปเปลี่ยนหลังม่านเธอมองชุดนั้นอย่างพินิจผ้าเก่าแต่สะอาดมีกลิ่นหอมราวกับเคยมีคนสวมใส่เธอพึมพำงั้นก็มีคนอื่นมาที่นี่จริงๆเมื่อเธอเดินออกมาในชุดดำผมยาวสยายใบหน้าเปล่งประกายใต้แสงจันทร์ชายชราถึงกับตะลึงสีนี้เข้ากับเจ้ามากเขากล่าวอนัญญายิ้มขอบคุณชุดนี้มาจากไหน เขาหลบตาอีกครั้งบอกแล้วไงคนทิ้งไว้เธอนั่งลงบนเตียงมองหน้าเขาผ่านแสงตะเกียง ท่านอยู่คนเดียวมานานแค่ไหนแล้ว ชายชราสูดควันฮุกกานานหลายปีบางครั้งมีคนมาแล้วก็ไปทะเลทรายนี้กลืนทุกอย่างอนัญญาถามต่อเคยมีใครสัญญาจะกลับมาแต่ไม่เคยกลับบ้างไหม มือของชายชราสั่นควันจากฮุกกาขาดหายเจ้าถามทำไมเธอยักไหล่ได้ยินมาว่ามีหญิงสาวหลายคนผ่านที่นี่แล้วหายไป ใบหน้าชายชราเต็มไปด้วยเหงื่อทรายกลืนทุกอย่างไม่มีใครกลับมาอนัญญามองเขานิ่งๆ บางครั้งทรายก็ทิ้งรอยไว้รอยที่บอกความจริงชายชราตกใจหมายความว่าอะไร เธอยิ้มแค่ความคิดแล้วเดินออกจากกระท่อมค่ำคืนนั้นลมแรงขึ้นความเงียบของทะเลทรายเริ่มน่ากลัวเธอหยิบอุปกรณ์บันทึกขนาดเล็กออกจากกระเป๋าวางไว้ใกล้ตะเกียงเพื่อบันทึกทุกคำพูดแล้วกลับเข้ามาในกระท่อมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นชายชรายังนั่งเงียบเธอนั่งลงบนเตียงบางครั้งคนเราก็ซ่อนอะไรไว้มากมายเหมือนถ้ำที่เต็มไปด้วยความมืดเขาหัวเราะแต่แววตาเต็มไปด้วยความกระสับกระส่าย ถ้ำบางแห่งไม่มีแสงส่องถึงอนัญญามองเขา และบางครั้งถ้ำนั้นอยู่ในใจคน ทั้งสองสบตากันเวลาเหมือนหยุดนิ่งชายชราหลบสายตาเจ้าพูดมากไปแล้วเธอตอบนุ่มนวลฉันแค่รู้วิธีดึงความจริงออกมาจากคำพูดเคยมีผู้หญิงมาบ้างไหมเขาหยุดนิ่งมีบ้างแต่ไม่นานทำไม เธอมองเขานิ่งเขายิ้มบางทีโชคชะตาไม่ให้พวกเขาอยู่หรือข้าไม่คู่ควร ชายชราลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอกอนัญญาตรวจกล้องทุกอย่างถูกบันทึกไว้เธอพึมพำ มาดูกันว่าท่านจะซ่อนได้นานแค่ไหน ข้างนอกลมพัดแรงชายชราหยุดยืนมองท้องฟ้าพูดพึมพำอีกครั้งที่มีคนมาเหมือนครั้งก่อนก่อนอนัญญาเดินออกมาท่านพูดอะไร เขาตกใจเปล่าเจ้าไปนอนเถอะคืนนี้ลึกแล้วอนัญญากลับเข้าไปในกระท่อมปิดตะเกียงเหลือเพียงแสงแดงจากกล้องสักพักประตูดังเอียดชายชราเข้ามาเสียงฝีเท้าของเขาเคลื่อนมาช้าๆใกล้เตียงเขาหยุดราวกับลังเลอนัญญานอนนิ่งแต่หูของเธอตื่นตัวเขาค่อยๆก้มลงยื่นมือออกมาทันใดนั้นตะเกียงสว่างวาบอนัญญาลืมตาขึ้นท่านทำอะไร เขาถอยหลังด้วยความตื่นตระหนกข้าแค่ดูว่าเจ้านอนหลับหรือยัง ใบหน้าของอนัญญาเคร่งขรึม ท่านซ่อนอะไรไว้มากมายเขาพยายามพูดแต่คำพูดเหมือนติดอยู่ในลำคอแสงตะเกียงสว่างขึ้นเงาเต้นระริกในห้องความสงสัยในใจอนัญญากลายเป็นความมั่นใจชายผู้นี้ไม่ใช่แค่คนเร่ร่อนใจดีกระท่อมนี้ไม่ใช่ที่พักพิงธรรมดาแต่เป็นพยานของบาปบางอย่างคืนนั้นยาวนานชายชรานั่งเงียบที่มุมห้องแต่ในใจเขาราวกับมีพายุอนัญญารู้แล้วว่าเวลาของความจริงใกล้เข้ามาชายชราพูดขึ้น เจ้างดงามมากอนัญญาข้าไม่เคยเห็นผู้หญิงอย่างเจ้ามาก่อน เธอเงียบก่อนตอบโลกนี้มีความงามมากมายแค่ต้องมีสายตาที่มองเห็น เขายิ้มแต่แววตานั้นน่าสะพรึงกลัว ไม่อนัญญาเจ้าไม่เหมือนใครดวงตาของเจ้ามีบางสิ่งที่คนอื่นไม่มีอนัญญาสัมผัสได้ถึงเจตนาในน้ำเสียงของเขาเธอปิดตะเกียงห้องมืดลงมีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านเข้ามาเขาขยับเข้าใกล้แต่เธอลุกขึ้นทันทีฉันนอนไม่หลับออกไปข้างนอกกันเถอะลมเย็นๆจะช่วยให้สมองปลอดโปร่งเขาลังเลแต่สุดท้ายก็ตามเธอออกไปทั้งสองเดินท่ามกลางทะเลทรายรอยเท้าของพวกเขาค่อยๆจางหายไปใต้แสงจันทร์อนัญญานำหน้าเขาถามเจ้าไปไหน เธอตอบแค่อยากเห็นทะเลทรายยามค่ำคืนเขาพูดทะเลทรายนี้ยามค่ำคืนอันตรายไม่ใช่แค่งูแต่ความทรงจำก็กัดเจ็บปวดได้น้ำเสียงของเขาน่าสะพรึงกลัวทั้งสองมาถึงถ้ำเก่าแก่เขาพูดถ้ำนี้เก่ามากข้ามานั่งที่นี่บ่อยๆพักสักหน่อยไหม อนัญญานั่งลงบนหินฉันเหนื่อยขอพักสักครู่เขานั่งลงข้างๆเธอถามท่านอยู่ที่นี่คนเดียวเสมอหรือ เขาตอบใช่บางครั้งมีคนมาแล้วก็ไปอนัญญาเปลี่ยนเรื่องกลับกันเถอะค่ำแล้วทั้งสองเดินกลับเมื่อถึงกระท่อมเธอพูดเท้าฉันเจ็บมีรองเท้าให้ยืมไหมเขาตกใจข้าจะมีรองเท้าผู้หญิงได้ยังไง แต่แล้วเขาก็หยิบรองเท้าสตรีคู่หนึ่งจากหีบนี่อาจจะพอดีอนัญญามองรองเท้า ท่านบอกว่าไม่มีของผู้หญิงเขาตอบลืมไปคนทิ้งไว้ความสงสัยของอนัญญากลายเป็นความแน่ใจเธอนั่งลงมองเขาด้วยสายตาระแวดระวังเขาพูดอนัญญาตั้งแต่เจ้ามากระท่อมนี้เหมือนมีชีวิตอีกครั้งเธอตอบ หรือเป็นความทรงจำที่ท่านหนีอยู่ เขาตกใจเจ้ารู้เรื่องความทรงจำของข้าอย่างไร เธอยิ้มฉันรู้มากกว่าที่ท่านคิดถ้าท่านไม่พูดความจริงทุกอย่างก็จะเปิดเผยเองทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังจากข้างนอกใบหน้าชายชราซีดเผือดประตูเปิดออกตำรวจบุกเข้ามาอนัญญาหยิบตราสัญลักษณ์จากกระเป๋า ฉันคือสารวัตรอนัญญาชามาจากหน่วยสืบสวนอาชญากรรม ชายชราถอยหลังเจ้าเป็นตำรวจใช่และทุกคำพูดของท่านถูกบันทึกไว้ เธอชี้ไปที่กล้องซ่อน เราสงสัยมานานว่าท่านล่อลวงหญิงสาวมาที่นี่หลักฐานการหายตัวของพวกเธออยู่ในมือเราแล้วชายชราพยายามปฏิเสธข้าไม่ทำอะไรผิดแต่ตำรวจพบหลักฐานใต้กระท่อมเขาถูกใส่กุญแจมืออนัญญามองเขา ฉันไม่ได้ฉลาดฉันแค่หาความยุติธรรม ตำรวจพาเขาขึ้นรถกระท่อมกลับสู่ความเงียบมีเพียงตะเกียงที่สว่างขึ้นอีกครั้ง อนัญญาเดินออกมาลมเย็นพัดผ่านชายจันทร์ส่องแสง เธอมองท้องฟ้าชัยชนะของเธอสว่างไสวในความมืดความจริงอาจมาช้า แต่เมื่อมันมาถึงมันเผาผลาญทุกคำโกหก อย่าลืมว่าบาปไม่เคยซ่อนอยู่ในทรายได้นานวันหนึ่งรอยเท้าจะบอกความจริง ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่อง Aahil Voice เพื่อรับเรื่องราวที่แท้จริง และสร้างแรงบันดาลใจต่อไป